แหมนี่ประกุเพื่อนอยู่แล้ว เอาตอบมาตอบมาตอบมาไม่ต้องไปตำหนิตีเตียนนายเปียก ตอบได้ไหม เมื่อก่อนจำได้แล้วครับแต่ว่ามันนานเกินกระกระม่อมก็ลืมสรุปว่าตอบไม่ได้ใช่ไหม ไม่สนใจตัวเองอะไรนี่ไม่ดูแลความรู้อะไรไม่ค่อยมีจริงนี่ ตอนนี้รับเงินเดือนอะไรแปดพันครับเอาเจ็ดพันไปก่อนไปนั่งไป ปรับปรุงตัวได้ด้วยช่วยช่วย มันยืนโอ้ยไอ้ก้นควันออกแงกกินนี่ เปียกเข้ามานี่ ไหนเปียกตอบมาดิ ว่าทั้งหมด ทองคำที่ เขาทรายก็ได้รับนั้นจำนวนเท่าไหร่ น้ำหนักห้าร้อยที่แปดบาทกับห้าร้อยที่แปดบาทพระเจ้าค่ะเห็นไหมบุญแก้วถามถึงมันตอบได้ทันทีเอาอย่างมันบ้างดิ เท่าไหร่วะน้องเปียกห้าร้อยที่แปดบาท น้องเปียกรู้มาจากไหนกูนึกก่อนนี่อ้าว แล้วนึกแต่ทุกกันเด้อ แล้วคนซื้อเบอร์มันนึกว่าตู้เป้แต่มันซื้อ มึงเชื่อแต่กันในที่ไม่รู้อะไรก็ตู้เป้ ก็มึงได้ฮะแต่ต่อผู้บังคับบัญชาโทษถึงประหารชีวิตกูกราบทูลความรองกันน้องเปียกก็ไม่ได้รู้ แต่ยกตัวควิดกดแข็งโดยจิโมเมมึงต้องตุกหลายออกแต่ตุกประหารชีวิตมิ่นพระบรมเดชานุภาพอะไรอะบุญแก้ว กูไปบอกว่ามึงแท้ ไป แต่ใต้ไปกราบทูลว่าเราพูดเท็จมึงต้องเอาของจริงไปด้วยอัน น่ะกห้าร้อยที่แปดบาทนี่เท็จแล้วของจริงเท่าไร ไอ้นี่เรามันไม่รู้ไม่รู้เอาไว้นี่ก่อนนะ คนขายก็ไม่รู้คนซื้อก็ไม่รู้วิทยุบอกเองนั่นแหละ จัดรู้อยู่นี่ว่าพ่อจ้อแต่กูไม่ได้ตามหอบลือเลยนี่ มันจะเดินทางแล้ว เจอสำนักไหนก็จะได้ศึกษาอ่ะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้เชิญพระเด็จพระเจ้าค่ะ โอ้แล้วบอกว่าแสนปลื้มใจนี่นายโยตา อ๋อแล้วพอจะรู้ในนาที เลิศจึงสรุปได้ทุกวิชา ยอมดีเลิศมารู้จริงก็เกิดผล ครูสุนทรภู่สอนไว้ว่า เมื่อศึกษาแล้วให้รู้เป็นครูคน เมื่อฝึกฝนในวิชารวมเป็นบารมี ปลอดหลัดตัดตุง มุ่งซื้อมาโอรสราชา ตัดปีติ ในขณะลัดดงพงปนาลีก็พอดีประสบ ออกมาพบครู อ่อน ขอบพระคุณไปถึง ไก่ทอดคมเดชสาขาแฮปปี้แลนด์สาขาสี่และ รามซอยยี่สิบเก้าสาขาห้านะครับที่ได้ อนุเคราะห์ขึ้นมา ไก่ทอดคมเดชสาขาแฮปปี้แลนด์ ขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณประวิตร ตุลานะครับร้านอาหารปักใต้ปากซอยนวลจันทร์ ให้การอุปการะ ต่อชาวคณะ กระผมได้กราบเรียนเอาไว้แล้วแต่เบื้องต้นครับ สมัยก่อนสถานการศึกษามีดาดดื่นมากมาย ใครสนใจวิชาไหนครูใดไปที่นั่น ตอนบ่ายของวันนี้ ฮะ พวกเราแวะมานี่ก่อนดิ ดูเหมือนจะเป็นสำนักเรื่องอะไรสักอย่างช่วยช่วยมาพิจารณากันหน่อยดิ โอ้แล้วไม่ว่าเมื่อพระองค์ทรงตอดเนตรสังเกตพบ เกิดสงายโยตาภะ เรานาเปียกเอ้ยปูมา เมื่อพระองค์ทรงตอนเนตรสังเกตพบ จึงสั่งให้โยธาปักดูละไม้ไก่สำนักแต่ไม่รู้ ผู้เป็นครูอยู่ที่ไหน มีรูปปันประดิษฐาน จะแต่องค์อาจารย์หรือแต่ใครพระนอไตรพินิจ ปิดมองครู เอ๊ะ นี่มันจะเป็นสำนักรับศิษย์ หรือจะเป็นสถานที่เขามาทำสวนทำไร่ มีรูปปั้นอยู่ด้วย คุณแก้วคุณแก้ว พระเจ้าค่ะเข้ามานี้ดิ โดยกล่าวโดยกระหม่อมก็เดชากราบถวายบังคมมาอย่าง เออเมื่อสักครู่นี้ปูนแก้วโดนลดขั้นเงินเดือนไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมพระเจ้าค่ะ แต่ปูนแก้วต้องเข้าใจนะ ที่ฉันลงโทษไปนั้นนะไม่ได้เป็นการที่จะเออเอาเปรียบเพื่ออะไรทั้งสิ้น คือทำไปตามหน้าที่ พ่อแม่ก็เฆี่ยนตีลูกนี่เพื่ออะไรปูนแก้วเพื่อให้ลูกเป็นคนดีกับใช่ ครูบาอาจารย์ลงโทษศิษย์เพื่ออะไรเพื่อให้ศิษย์มีความรู้ครับ ผู้บังคับบัญชาอาจจะ ว่ากล่าวตักเตือนลงโทษลูกน้องบ้างนี่เพื่ออะไร เพื่อให้ปฏิบัติภาระหน้าที่ถูกต้องกับดีมากที่เข้าใจ นะเปียกมันเก่ง ถามถึงตอบได้ทันที เขาใส่มีทองคำเป็นรางวัลรวมแล้วน้ำหนักห้าร้อยสิบแปดบาทเก่ง แข็งไอ้ตัวนั้นแข็ง มันพูดเท็จเลย ถ้าพูดแค่มีหลักฐานว่ามันรายงานเท็จก็เอาหลักฐานมาฉันจะได้ลงโทษมัน ใช่ก็ควังแล้วมึงอยากพูดขึ้นมาแล้วตา ทีนี้จะได้เปิดโอกาสให้พูนแก้วเนี่ยนะ ได้ปฏิบัติหน้าที่อีกรูปแบบบางทีความจำไม่มีแต่เอาอย่างอื่น ได้นะพระเจ้ากา พูนแก้วเข้าไปดูในบริเวณสำนัก มีผู้อาศัยไหมเอาตรงนี้ก่อน ถ้ามีผู้อาศัยเราจะได้ดูว่าเขามาทำสวนทำไร่หรือเป็นครูบาอาจารย์ไปดูเครื่องมือเครื่องใช้ในสำนักเนี่ยมีบ้างไหม ไอ้นี่ไม่อยากแล้วกับกระกระหม่อมไปสังเกตแลชาตินอนม่อนนุ่นตัวโตโอจามและนำมากราบทูลเพื่อจะรายงานให้พระองค์ทรงทราบอารีไปรีไปพระเจ้ากลาง ว่าแล้วก็เข้ามาแล้ว ชาตินอนม่อนนุ่นตัวโตโอชาม ก็แนบใช้แล้วครับ ก็พระบรมราชานุญาตกราบทูลเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือน สรุปว่ายังไงพุทธแก้ว มีผู้อาศัยพระเจ้าค่ะอ๋อ มีผู้อาศัยนะพระเจ้าค่ะแต่ไม่ทราบอยู่ไหน พูดแก้วรู้ได้ไง ข้ากระหม่อมเข้าไปในบริเวณภายในครับเจอไหน้ำขนาดใหญ่หนึ่งลูกครับ แล้วสรุปว่ามีผู้อาศัยยังไงเจอไหน้ำ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตประจักษ์เมื่อมีไหน้ำก็แสดงว่าต้องอาศัย อ๋อใช่ใช่ตอนนี้เดือนแปดพันเจ็ดพันเลยครับ เดี๋ยวสิ ให้สุกให้ดีก่อนตาตอบลง มีไหน้ำแล้วมีน้ำในไหเท่าไหร่ ฮะไม่ทราบครับอ้าว ไม่ทราบหมายความไงพอเห็นเฮ้ยเร็วมานี่ ไม่ใช่คอยแน่ว่ามีน้ำไหมแต่เฮ้ยน้ำนั้นรู้ว่าล่ะ เฮ้ยแตกอะ ยังไม่ได้ดูว่ามีน้ำหรือเปล่าเจอไหแล้วกลับเลยเหรอว่ารีบมารายงานไปดูใหม่ครับ มีน้ำเครื่องไว้ครับ เป็นน้ำสะอาดสำหรับดื่มหรือเป็นน้ำใช้ ท่านปลื้มบ่จังให้เราเลยลุ่มนักเล็ก คือบางทีฝนตกน้ำมันลงไปขังอยู่เองหรือก็รองรับเอาไว้นะน้ำนั้นมันสะอาดไหม มันไม่ได้แลนี่พอเอ็ดน้ำเร็วมาไปดูไหมสร้างเนี่ยกู สะอาดก็มีกระป๋องแหลกๆสำหรับตักดื่ม มีตัวลูกน้ำไหม ล่าออกดีว่าแล้วนี่คุณ คือจะไม่ได้จับผิดนะบุตรแก้วแต่มีตัวลูกน้ำแสดงว่าคนที่ใช้น้ำจำนวนน้อย อยู่จนยุงได้วางไข่ลงในไหน้ำอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ แต่ไหน้ำขนาดใหญ่ไม่มีตัวลูกน้ำมันไม่มีฝาปิดนี่ แสดงว่าเขาใช้น้ำกันเป็นจำนวนมากอาจจะเป็นกลุ่มคณะมาทำสวนทำไร่ไปนั่งไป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  สามเที่ยวเลยนี่ ไม่รู้เรื่องเลยไปนั่ง รับผ่อนรักพันแล้วกู เว้ยนี่เปียกโยยักษ์นี่คน เปียกไปดูดิ เราก็ม่อมไม่ต้องเข้าดูข้างในครับทำไม ยืนตรงนี้กัน รู้แล้วว่ามีผู้อาศัย รู้มากไปแล้วเราเนี่ย ยังไม่เข้าไปดูรู้ได้ไงเขาเออเจ้าแล่เจ้านายตามใจเขาเออ เปียกรู้ได้ไงเราก็ม่อมเห็นใบกระท่อมแขวนอยู่พวง แสดงว่ากินท่อม เดี๋ยวแกมาแล้วใบกระท่อมเลยนะไปเจ้าค่ะกินทำไมเปียกเป็นยาสมุนไพรครับ สำหรับเจ้าชวนเจ้าร้ายเจ้านาได้ทำงานรักษาโรคเบาหวานแก้โรคกระเพาะกันตนทำให้เงือกแข็งแรงควันต้น กินท่อมนะมันถูกปรับ ไม่ปรับที่กินปลื้อกับตอนมันสู้กับต้องปรับกันเลยมึงไม่รู้มึงอย่าพูดได้ไหมเออ ปิดเพลงนี่ คนเรามันอยากจริง เขาต้องกลับนะนะเปียก รอสักครู่นะครับในขณะที่รอลอง คาดรูปปั้นนี้แหละถ้าไม่ดีก็ไม่วางไว้ข้างหน้า เอาสิเปียกจะทำไงก็ฆ่าเวลาไปก่อนรอเผื่อว่าเจ้าของกระท่อมนี้จะกลับ ลองคาดเลย ว่าเจ้าคุณเออ ชารูปปั้นนี้นะ อาจารย์ไปไหนถ้าเป็นอาจารย์ก็รีบกลับ คงเห็นแล้วนะนั่งตรงนี้อาจารย์ไปไหนนะ ฮะ นั่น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  มาจากไหนดูแลได้กันนะนี่ ลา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  ลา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  ลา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  เฮ้ย ผีหลอกหรือเปล่าคุณแก้ว คุณแก้วเห็นไหมรูปปั้นนั้นมันเคลื่อนไหวได้ไงเห็นไหมผีหลอกหรือเปล่า เออว่ามันเกิดสุริยาคราสครับ มันเกิดอุปทานแห่งจิตมันเกิดมิติลึกในพูดให้ฉันรู้เรื่องมั่งดิ คือมันเกิดภาพลวงตาครับ เมื่อเรานั่งบนรถยนต์รถยนต์แล่นไปด้วยความเร็วเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเคลื่อนไหว แต่จริงๆแล้วเราเคลื่อนไหวเอง ถ้าเขามองเว้นกิ่งไม้ ที่มีเงามาทุกรูปปั้นนั้น เว่ไปเว่มาอาจจะปอกกิ่งไม้นั้นก็ได้ เป็นภาพลวงตาใช่ไหมพระเจ้าค่ะนี่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ของยาก มากันเจ็ดวันวันนี้คำพูดพูนแก้วประโยคนี้ดีที่สุดจะเพิ่มขั้นเงินเดือนให้สักทีแหมเอ้ยแหมแตกนอแล้วแลกกูกัน น้องเปียกหมื่นแปดเด็กกลางกระหม่อมเจ็ดพันนั่นแหละนับแต่วันนี้ จะเพิ่มจากเจ็ดพันนี่เป็นหมื่นห้า ใครสั่งหมื่นห้า พูดคำเดียวว่าภาพลวงตานี่เอาตั้งแปดพันเหรอ ใจจะเก้าพันนี่รอบนี่อย่างนี้ฉันสั่งไม่ใช่สั่งให้ตัวเองเอาเจ็ดพันต่อไปก่อน ทีหลังไม่ต้องสั่งฉันสั่งเอง และกลิ่นใจจอกแล้วมาตบว่าเม็ดไม่ได้หมึกเลย มึงรีบเกี้ยเกินไป ข้าวเกียร์นึ่งเนี่ยมันต้องหลายช่องสามซี่กันนึ่งเนี่ยคือหน้านั้นโซลาสเตอร์ไม่รอด เปียกเห็นยังไงสักครู่ ข้าวกระหม่อมว่าหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ได้สักอย่าง อ่ะไม่ใช่ครับ มันเป็นอุปทานนะครับ เป็นครูบาอาจารย์อะไรเปียกต้องเชิญแล่เลยครับ เราที่แล่โทรทัศน์ช่องไหนต้องเชิญไปช่องนั้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเอาดอกแก้ไปเชิญที่กินอาหารต้องเอาจอนไปเชิญข้าวปากใช่ใช่ มันพูดเป็นเหตุเป็นผลหมดขึ้นหลาวขึ้นหลาวขึ้นหลาว อันไหนเปียกลองเชิญดูเชิญไง ลองแล่เพื่อครูโนรา ครูมโนราก็เชิญกันแบบไหนอ่ะพูดแก้ไปเชิญดิฉันให้ห้าพันอ่ะดิไปเชิญแบบครูมโนราอย่างนายเปียกมันว่า กูไม่เรียกแล้วน้องเปียกเอาเจ็ดแต้มแล้วไม่เรียกไปแล้วกู เพื่อมีบอสแล้ว เปียกเชิญเอาเองนะ อ่ะเปียกเชิญดิ อ๋อคำน่าลงแล้วนี่ดึกแล้ว อะไรเนี่ยครูโนราครับ เป็นทุกอย่างเลยขึ้นแล้วกลองขึ้นแล้ว อ๋อคำลงแล้วนี่ดึกแล้ว ลูกจะแป้วเป็นเพลงนี่ประกาศตา ก็ตำนานเจิญมา อ่อนเดชตำนานเจิญมา ราชครูของข้านามาไว้ไว้ ของข้า ไว้ไว้ ราชครูของข้าไว้ไว้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ ว่ารูปปั้นนี้ ที่มาทำให้มีชีวิตคือไปหาสำนักใหม่ครับเอานั้นเราไปสำนักใหม่กันเปีย อย่ารีบร้อนแต่เสียโอกาสนั่น อย่าเห็นว่าลูกเป็นน้ำเลยเดินข้ามลองชีกแลเพื่อข้างในมียุ่มมัน ผลทุเรียนใช่ไหมพระเจ้าค่ะ อย่าเห็นว่าลูกแดงแล้วเอามากรดบางทีข้างในก้มผลขี้กาใช่ไหมพระเจ้าค่ะฟังดูมันพูดดิ มันเป็นเหตุผลหมดเนี่ยคำพูดอย่างนี้พูดเป็นไหมปุ่นแก้วเราอะ รู้จักเราจุกยางอะไรแต่แรงไม่โตก และและพี่คิดว่าไงลองเชิญแล่สักครั้งมันเพื่อครูลิเกป้า ครูอะไรนะลิเกรามนา แต่ครูท่าเต้นไกลๆเอาลองดิลองดิพอดีเนี่ยปล่อยไล่ลมต้มปล่อยลมก้าวตรงกว่าในหนังกว้าวแล้ว หัวคำเจ้าครู อะไรอะเปียกครูลิเกป้าครับ หัวคำเจิญครูเข้ามาอยู่เนื้อกล่าว เดชา เดชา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  อราชครูมาของน้อง ไหนลองไหนลอง ถ้าลุกขึ้นมา โอ้เจ้านกนกบินลาดก ใช่แล้วครับใช่แล้วใช่ใช่แล้วครับแหมมาปอบกันเจ้าเหลา อันเดเดแม่นาบินลาดก อย่าปล่อยให้หลงนั่งคอยหา ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมาแล้ว นั่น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  อันเดเดนี่หนุ่ยฮะหนุ่ยนะ หนุ่ยอะ หนุ่ยนี่ก็ลุกขึ้นแล้วตามว่าลูกแก้วจากไหนกันมา องค์ใจองค์ใจจะมาแต่เวียงวังอายาละกะ นั่นแหละนั่นแหละจากเวียงวังม่อมปอรับสั่งให้มาเรียนวิชา ลองตองตองมัจจุรงไอ้จงลังกา ตองตองมัจจุรงและจงลังกาไอ้เลวลังกาไอ้มันจุราไอ้วัวกลอง อะไรพูดแก้ว ก้นกาทุน อะไรนะคนขาดทุน คนขาดทุนอะไรเสียจะตีกัน อ๋อวิกลจริต ไปเจ้าค่ะ คุณแก้วรู้ได้ยังไงว่าวิกลจริตองค์ใจครับครูบาอาจารย์ก็ไม่อยู่ในหลักษณะนี้มันต้องมีบุคลิกภาพที่น่าเคารพ นี่แสดงว่าวิกลจริตแล้วไม่มีที่อาศัย มาพบกระต๊อบร่างก็ลังนึงคนก็ไม่บ้าเลยหนังอยู่พื้นกลางหลางมันต้องหนังที่มีร่างกา นี่กี่กุ้นกี่โคลนคอร่างกายจนว่ามันรูปัน อืม ออกควานเชียงก็ไม่ออกแล้ว อืมโจกหลางก็ไม่ตักปลาหนึ่งแล้วอ่ะมัน ถ้าเด็ดไปตีไหมครับ